One, two, 1, 2, 3, 4.
อัปเดตน้องลิซ่าล่าสุดนะคะ มีรายงานค่ะว่าเพลง Money by Lisa นะคะ ติดชาร์ต Billboard Hot 100 ในอันดับที่ 93 ของ week นี้ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะคะ ซึ่งสัปดาห์ก่อนเนี่ยติดอยู่ในอันดับที่ 90 นะคะ และก็ลดอันดับลงมา 3 เท่านั้นนะคะ นอกจากนี้นะคะทาง Billboard เขาก็ยังได้ออกมาประกาศอีกว่าเพลง Money ของน้องลิซ่านะคะ ยังไปติด top 10 นะคะ ในชาร์ต Billboard Global Excluding United States อีกด้วยล่ะค่ะ เรียกว่าทั้ง 2 ชาร์ตน้องลิซ่าก็ยังคงครองอยู่นะคะ แต่ว่าที่ปังสุดๆก็คือชาร์ต Billboard Hot 100 นี่แหละ ติด 2 สัปดาห์แล้วเรียกว่าชาร์ตนี้ใครๆก็อยากเข้า ซึ่งก็เรียกได้ค่ะว่าเพลง LALISA ของน้องลิซ่านะคะ สามารถติดบนชาร์ต Billboard Global 200 ค่ะ ได้ถึง 3 อาทิตย์ติดต่อกันเลย แล้วก็เพลง Money ของน้องลิซ่านะคะ ก็สามารถติดบนชาร์ต Billboard Global 200 ได้ถึง 5 อาทิตย์ติดต่อกันด้วยนะคะ รวมทั้ง 2 เพลงก็เรียกได้ว่า 8 อาทิตย์ติดๆเลยค่ะ ยาวนานมากๆ ซึ่งน้องลิซ่าเนี่ยวนๆเวียนๆอยู่ในชาร์ต Billboard ได้ตลอดเลยนะคะ เพลง LALISA และก็เพลง Money ของน้องลิซ่านะคะ ก็เรียกได้ว่าอยู่ยาวนานที่สุดแล้วในชาร์ต Billboard นะคะสำหรับศิลปินเดี่ยว K-POP นะคะ เรียกว่าไม่หลุดโผเลยจ้า และก็ล่าสุดนะคะ เพลง Money ค่ะยังไปติดที่ 10 อันดับแรกตลาดที่ใหญ่ที่สุดเป็นตลาดเกี่ยวกับเพลงนั่นเองค่ะ เพลง Money ของน้องลิซ่านะคะ และก็เพลง LALISA ก็เข้าไปติดด้วย โดยชาร์ตนี้นะคะ ก็จาก Billboard นั่นเองนะคะ เข้าไปตีตลาดนะ ก็มาทั้ง Money และก็เพลง LALISA เลยค่ะ ตอนนี้ค่ะแฟนๆเขาก็เลยแห่ติดแฮชแท็ก congratulation Lisa หรือว่ายินดีกับลิซ่านั่นเองนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่านะคะ ก้าวไปให้สุดค่ะ หลังปล่อยออกมา 2 เดือนค่ะ มันก็จะทุบๆแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเพลง Money ของน้องลิซ่านะคะฮอตจริงๆเลย เป็นเพลง B-side ที่ไปได้สุดมากๆนะคะ ทั้ง US และก็ UK ค่ะ น้องกินเรียบทำลายสถิติไม่หยุดเลยจริงๆ ไม่รู้ค่ะว่าเจ้าของเพลงที่อยู่ LA ตอนนี้ค่ะ รู้ตัวหรือยังนะคะเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าความ Impact ของ US Radio เนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะคะ แม้ว่าเพลงนี้นะคะ ค่ายไม่ได้โปรโมทเนาะและก็ไม่มีการขึ้น stage นะคะ มีแค่ Dance Performance นะคะ แล้วก็ Dance Practice นะคะ อย่างละ 1 คลิปนะคะ แต่บอกเลยค่ะว่ามันโคตรฮิตเลยเนาะ แล้วก็มี challenge ต่างๆของเพลง Money ออกมาทั่วโลกเลยจริงๆค่ะ Money ของน้องลิซ่าเป็นเพลง B-side ที่สุดยอดมากๆเลยนะคะ สามารถประคองตัวได้ขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ต้องรอจับตาค่ะว่า YG เนี่ยเขาจะส่งน้องลิซ่านะไปโปรโมทที่อเมริกาตามที่มีข่าวลือหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอจับตามองดูกันค่ะ และก็สำหรับแท็กที่แสดงความยินดีกับน้องลิซ่านะคะในทวิตเตอร์แฟนค่ะเขาก็มีการแห่เผยคลิปนี้ออกมานะคะ ประมาณว่ายินดีกับน้องลิซ่านี่แหละ ซึ่งคลิปนี้ค่ะเขามีการเปิดเพลง Money ของน้องลิซ่านะคะ ในคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งนะคะ ซึ่งดีเจค่ะก็กำลังรีมิกคอนเสิร์ตอยู่นั่นเองนะคะและเขาค่ะก็มีการพูดถึงน้องลิซ่าว่าลิซ่า มองดูสิ่งที่พวกเขากำลังเพลิดเพลินกับเพลงของลิซ่าสิว่าเขาเนี่ยมีความสุขขนาดไหนประมาณนี้นะคะ ซึ่งในคลิปนี้ค่ะแฟนๆเขาก็เต้นกันยับเลยนะคะ แล้วก็มีการร้องเพลงทั่วไปเลยนะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มีแต่เรื่องเซอร์ไพรส์ค่ะวันนี้น้องลิซ่า ULA ทำสีผมสีชมพู และก็เพลง Money by Lisa ยังติด Billboard Hot 100 2 สัปดาห์ติดอีกด้วยนะคะ และก็ยังมีเรื่องเซอร์ไพรส์มากมายนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเห็นดีเจ Snake นะคะโพสต์เอาไว้ไม่นานเนี้ยวันเดียวกันค่ะกับที่เจอกับน้องลิซ่าที่ LA เนี่ยดีเจ Snake นะคะมีการลงภาพนี้นะ เอาละสิเป็นปริศนาอีกแล้วค่ะ เมื่อลงภาพนี้แฟนๆก็เดากันว่าหรือว่าจะมี SG Remix หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ต้องรอจับตามองค่ะ ในล่าสุดเนี้ยกับการบินของน้องลิซ่านะคะโผล่ LA เฉยเลย ก็ยิ่งเป็นกระแสฮือฮามากๆเลยละค่ะ มาแสดงความยินดีกับน้องลิซ่ากันดีกว่านะคะ เพลง Money ค่ะเรียกว่าข้ามไม่ตายนะคะ ใครมาโค่นก็คงยากแล้วล่ะดูท่านะ